ก็คือธนาคารเกียรตินาคินเนี่ยนะครับน่าสนใจฮะที่เราโจทย์เมื่อสักครู่ว่ามีโอกาสที่จะซื้อคืนเพื่อเพิ่ม dividend yield เป็นยังไงครับคุณณชัย
ก็ นะครับของเกียรตินาคินนะครับผมเขาก็มีการประชุมนักวิเคราะห์กัน
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับแล้วก็มีการให้ข้อมูลกับนักวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของแผน นโยบายของธนาคารเนี่ยแหละนะครับผม
อือฮึครับ
ก็มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องของไตรมาส2เนี่ย
ครับ
นะครับเขาก็บอกว่าก็ถือว่าเป็นไปตามที่เขามีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับขณะที่ในมุมมองนักวิเคราะห์เองเนี่ยเขาก็บอกว่าไตรมาส2เนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์เอาไว้
ครับ
นะครับอันเนี้ยก็หลักๆมาจากเรื่องของการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรถยึดหากจำกันได้เนี่ยนะครับ KKP เองเนี่ยเขาที่ผ่านมาเนี่ยหลายไตรมาสเนี่ย
อือฮึ ครับ
เขาก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรถยึดนะครับทีนี้พอแก้ปัญหาได้เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของ
อือฮึ
KKP นะสามารถที่จะ ไม่อยากใช้คำว่า turn around เพราะจริงๆเขาไม่ได้ถึงกับพลิกล้มไปนะเขาแค่แบบว่ามัน
อือฮึ อาๆอาๆ
drop ลงไป ตอนนี้ก็ค่อยๆกลับตัว
ครับ
ขึ้นมาได้
อือฮึ
นะครับผมก็เลยทำให้นักวิเคราะห์เองเนี่ยมีมุมมองเป็นเชิงบวกต่อ KKP นะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของสินเชื่อเองเนี่ยก็น่าจะยังคงเติบโตติดลบอยู่
ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดการณ์แหละนะครับแล้วก็ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยนะครับก็อาจจะมีการปรับลดลงบ้างนะครับตามทิศทางของดอกเบี้ยที่มีการปรับลดลงนะครับผมแต่จุดเด่นของKKP
อือฮึ อือฮึครับ
ก็ยังคงอยู่ที่อัตราการจ่ายเงินปันผลนะครับนี่ดูมุมมองใหม่นะครับก็จะเห็นว่า credit cost นะครับ
อือฮึ อือฮึครับ
credit cost ลดลง
อือฮึ
นะครับการเติบโตของสินเชื่อนะครับก็อาจจะ ลดลง
อือฮึครับ
นะครับแล้วก็ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ก็อาจจะมีการปรับลดลงบ้างนะครับแล้วก็หนี้ที่ก่อเกิดรายได้นะครับก็จะค่อยๆเริ่มที่จะทรงตัวละ
อือฮึ อือฮึครับ
นะครับไม่ได้แบบว่า กระโดดพรวดพราดหรือว่าอะไรละนะครับก็อยู่ในระดับที่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับทีนี้มาถึงในเรื่องของนโยบายการบริหารเงินทุน
อือฮึ ครับ อืม ครับอาๆ
นะครับนโยบายการบริหารเงินทุนเองเนี่ยนะครับก็มีคำถามจากนักวิเคราะห์ว่าจะบริหารยังไงนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆเขาวางไว้2แนวทางคือ 1คือซื้อหุ้นคืนกับ 2ก็คือยังคงการจ่ายเงินปันผลในระดับสูงต่อไป
ครับ อือฮึ ครับ อา
นะครับผม
ครับ
ก็อยู่ในระหว่างการตัดสินใจว่า2แนวทางนี้จะใช้ในแนวทางไหนเดี๋ยวเราไปดูกราฟ KKP ประกอบด้วยก็ได้
อะฮะ
นะครับดูว่าเอ๊ะเขาต้อง
ราคา
จำเป็นที่จะต้องซื้อหุ้นคืนหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะว่าราคาหุ้นเองเนี่ย
ครับ
จริงๆที่ผ่านมาก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งละ
โอ้ อาๆเป็นตัวยูเลยนะ
ใช่ใช่ใช่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองถ้าเกิดว่าราคาเขายังแบบว่าต่ำเตี้ยหรือว่าลงมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆประมาณ
อะฮะครับ อือฮึ
44-45 บาทอันนั้นก็อาจจะพอด้านอยู่นะครับแต่อันนี้ราคาเขาฟื้นขึ้นมาแล้วไง
ครับ อืม
นะครับผมแต่ก่อนหน้านี้เองราคาเขาเคยขึ้นสูงกว่านี้
อืมครับ
นะครับเดี๋ยวคงต้องดูนะครับว่าจะมีการ ใช้นโยบายไหนกันแน่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็เขามีการบอกว่าแต่ดูเหมือนว่านักลงทุนเองเนี่ยจะชอบเรื่องของเงินปันผลมากกว่า
ครับ อืมอ๋อ ขอเงินปันผล
ใช่
มันชัวร์ๆกว่า
ใช่ใช่มันชัวร์ๆกว่าใช่นะครับก็เดี๋ยวคงต้องไปติดตามกันดูครับ
มันเนื้อกว่า นะฮะ ครับ นะอันนี้ก็ในแง่ของ
นะ
KKP นะแต่ผมว่าถ้าซื้อตอนนี้ผมว่าอาจจะช้าไปไหมถ้าซื้อหุ้นคืนนะเพราะมันขึ้นมาแล้วไง
ครับ อ่าใช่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 
ถูกว่าราคามันขึ้นมาแล้วแล้วก็ดูแล้วจะใช้เงินเยอะไงเพราะราคาหุ้นขึ้นมาเนี่ยจาก
ใช่ ใช่ครับ
44 มาเป็นโอ้50 กว่าแล้วเนี่ยขึ้นมา
ใช่ครับครับ
10 บาทแล้วนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเอานะก็เป็นหุ้นปันผล
อืม
จริงๆอะ ต่อไปดีกว่า
ใช่ครับ
สำหรับ KKP อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูความชัดเจนกันต่อนะครับ